การเล่นซากนั้นมีเครื่องมือหลายอย่างที่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เปลือกเขาค่อนข้างที่จะแห้งมีสภาพแห้งแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแกะภายนอกออกก่อนเพื่อให้เห็นริ้วรอยและรอยด้านในนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้สิ่วไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ในการเซาะให้เป็นร่องรอยให้ตามรอยของเนื้อไม้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้พวกตัวกระดาษทรายนะครับ เป็นวงกลมแบบนี้ในการปั่นขัดได้นะครับ แล้วก็สิ่วไฟฟ้านี่ก็ช่วยทุ่นแรงได้เยอะครับเพื่อนๆ สามารถที่จะค่อยๆกระเทาะ แล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ตัวสิ่วใหญ่ที่ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ ใช้แรงคนได้ด้วยนะครับ อาจจะใช้ตัวสิ่วใหญ่เนี่ยกระเทาะในบางช่วงบางส่วนที่สิ่วไฟฟ้าเข้าไม่ถึงหรือแรงไม่ถึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเจียไปแบบนี้นะครับ ใช้ตัว ตัวกระดาษทรายเนี่ยเจียไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะครับ หรือหัวหัวเจียนะครับ หัวขัดพวกขัดไม้นะทำได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนเกิดร่องรอยที่สวยงามจากนั้นก็จะใช้พวกไลม์ซัลเฟอร์ในการรักษาเนื้อไม้ไม่ให้เกิดพวกแบคทีเรีย หรือเชื้อราเข้าไปกินเนื้อไม้นะครับซัลเฟอร์นี่ก็จะช่วยรักษาเนื้อไม้แล้วพอเขาแห้งก็จะมีการโชว์เนื้อไม้ที่แท้จริงแบบนี้นะครับ จะมีความคลาสสิกกว่าใช้สีธรรมดาในการทาให้ขาวไปเลยนะครับ แบบซัลเฟอร์นี่หลายๆคนก็นิยมใช้ครับ